ติดตามรับฟังข่าวสารเมืองเบตง และความเคลื่อนไหวในประเด็นต่างๆ ในรายการ ห้องข่าว 93 ทุกวันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เวลา 20:30 น.ถึง 21 น.และรีรันเวลา 9:10 น.ถึง 9:30 น.ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong โดยทีมข่าว สวทเบตง
กรมบัญชีกลางพร้อมโอนเงินให้ผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุก 15 วันของเดือนค่ะกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้แจ้งมติคณะกรรมการบริหารกองทุนผู้สูงอายุอนุมัติแนวทางการจ่ายเงินสงเคราะห์เพื่อการยังชีพแก่ผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยที่ได้รับสิทธิ์ในโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐในปีงบประมาณ 2565 ให้จ่ายเงินสงเคราะห์ในอัตราการจ่ายเดิมค่ะคือผู้สูงอายุที่มีรายได้ไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีได้รับเงินสงเคราะห์100 บาทต่อเดือนสำหรับผู้สูงอายุที่มีรายได้มากกว่า 30,000 ถึง 100,000 บาทต่อปีจะได้รับเงินสงเคราะห์50 บาทต่อเดือนค่ะโดยให้จ่ายเป็นจำนวน10 เดือนนะคะงวดแรกสำหรับเดือนตุลาคม 2564 ถึงกุมภาพันธ์ 2565 ซึ่งจะจ่ายในเดือนเมษายน 2565 และงวดถัดไปค่ะจะจ่ายเป็นรายเดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกันยายน 2565 ซึ่งกรมบัญชีกลางกำหนดการโอนเงินสงเคราะห์เข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-money ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้มีสิทธิ์ที่มีอายุครบ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป โดยวงเงินดังกล่าวนี้ค่ะสามารถใช้ชำระค่าสินค้าหรือบริการผ่านเครื่องรับชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือเครื่อง EDC หรือแอปพลิเคชันถุงเงินประชารัฐที่ร้านธงฟ้าราคาประหยัดพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่นหรือร้านค้าประชารัฐของกองทุนหมู่บ้านและชุมชนเมืองรวมทั้งยังสามารถถอนเป็นเงินสดได้ที่ตู้ ATM ของธนาคารกรุงไทยหรือสาขาของธนาคารกรุงไทยค่ะ
ติดตามรับฟังรายการห้องข่าว 93 ทางสวทเบตง FM 93 MHz และวิทยุออนไลน์ radio.prd.go.th/betong ได้ใหม่ในวันและเวลาเดียวกันนี้